สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
ด่วนลุ้นประธานศาลฎีกามีคำสั่งออกหมายจับทักษิณไต่สวนราชทัณฑ์ทำผิดไม่ขออนุญาตพานอนโรงพยาบาลกระทบพระบรมเดชานุภาพจากที่มีการรายงานกรมราชทัณฑ์ค่ะได้มีการนำนักโทษออกจากเรือนจำโดยไม่ได้มีการขออนุญาตศาลอาจเป็นการกระทำผิดกฎหมายและจะต้องนำตัวนักโทษกลับไปจำคุกซึ่งเป็นหน้าที่ของศาลฎีกาที่จะต้องมีการวินิจฉัยในเรื่องนี้ท่ามกลางการจับตาของประชาชนล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 16 มกราคม 2568 นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีได้มีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวโดยการโพสต์ผ่านทาง Facebook ว่าด่วนมากชาญชัยลุยแล้วนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์หลายสมัยได้มีการเปิดเผยเมื่อบ่ายวันนี้ว่าตนได้มีการยื่นคำร้องขอให้ศาลไต่สวนและออกหมายจับนักโทษเทวดากลับไปขังคุกเรียบร้อยแล้วโดยได้มีการยื่นคำร้องเป็น2ฉบับคือฉบับที่1ยื่นต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและขอให้ทำการไต่สวนกรณีกรมราชทัณฑ์ได้มีการนำตัวนักโทษออกจากเรือนจำโดยขัดหมายศาลและฝ่าฝืนคำพิพากษาของศาลโดยไม่เข้ากรณีที่จะนำนักโทษออกไปนอกเรือนจำได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 ขอให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำการไต่สวนและออกหมายจับจำเลยมาขังไว้ตามคำพิพากษาต่อไปฉบับที่ 2 ยื่นคำร้องต่อประธานศาลฎีกาขอให้มีคำสั่งให้นำคำร้องขอไต่สวนดังกล่าวเข้าพิจารณาในที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเพราะเป็นเรื่องสำคัญกระทบต่อระบอบการปกครองกระทบต่อพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์และความศักดิ์สิทธิ์ของศาลและเป็นการถ่วงดุลการก้าวล่วงทำลายล้างอำนาจตุลาการของฝ่ายบริหารซึ่งจะต้องรอฟังคำสั่งของประธานศาลฎีกาและศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไปซึ่งคาดว่าจะมีคำสั่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2568 นายไพศาลพืชมงคลได้มีการโพสต์ข้อความถึงการยื่นเรื่องต่อศาลฎีกาว่านายชาญชัยดีเดย์ร้องขอให้ศาลไต่สวนเอาตัวนักโทษเทวดากลับคุกนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์หลายสมัยได้มีการเปิดเผยได้เวลาที่ตนจะดำเนินการร้องต่อศาลเพื่อขอให้ทำการไต่สวนและเอาตัวนักโทษเทวดากลับคุกเพื่อทำรงรักษาไว้ซึ่งอำนาจตุลาการและความศักดิ์สิทธิ์ของการบังคับใช้กฎหมายโดยจะยื่นคำร้อง2ฉบับคือ 1. ฉบับที่ 1 ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกล่าวหาว่า เมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกหมายขังนักโทษเทวดาตามคำพิพากษาแล้วต่อมากรมราชทัณฑ์ได้มีการนำตัวนักโทษเทวดาออกไปนอกเรือนจำโดยไม่ขออนุญาตจากศาลและโดยไม่มีเหตุตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 คือไม่ได้ป่วยจริงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและฝ่าฝืนหมายขังของศาลขอให้ศาลทำการไต่สวนและมีคำสั่งให้เอาตัวนักโทษเทวดากลับไปขังคุกตามเดิมนอกจากนี้การที่นักโทษเทวดาไม่เคยถูกจำคุกจึงไม่ได้รับประโยชน์จากการอภัยโทษในวาระสำคัญปีพ.ศ. 2567 และไม่ได้รับประโยชน์ตามเกณฑ์ที่จะได้รับการพักโทษซึ่งศาลมีอำนาจที่จะออกหมายขังให้เป็นไปตามคำพิพากษาต่อไปได้ซึ่งเป็นการทำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของศาลมิเช่นนั้นหมายขังของศาลและคำพิพากษาของศาลที่ให้จำคุกก็จะเหมือนกระดาษชำระและเป็นอำนาจศาลที่จะต้องไต่สวนเรื่องนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 2 ฉบับที่ 2 จะยื่นคำร้องต่อประธานศาลฎีกาเพื่อพิจารณาให้นำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเพราะกรณีเป็นเรื่องที่ฝ่ายบริหารก้าวล่วงอำนาจศาลฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและสมคบกันโดยเป็นเท็จว่านักโทษเทวดาป่วยทั้งที่ไม่ได้ป่วยจริงนอกจากนั้นการนำตัวนักโทษเทวดาออกไปนอกเรือนจำโดยอ้างว่าเป็นการใช้อำนาจตามกฎกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นการขัดกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 และมาตรา 6 เป็นการทำลายอำนาจตุลาการเป็นปัญหาสำคัญที่ทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ฝ่ายบริหารมาก้าวล่วงอำนาจตุลาการไม่ได้และไม่มีสิทธิ์เอากฎกระทรวงลบล้างอำนาจศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากรณีสมควรเสนอที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาพิจารณามีมติให้ทำการไต่สวนกรณีนำตัวนักโทษเทวดาออกไปนอกเรือนจำโดยไม่ขออนุญาตศาลและการพักโทษโดยผิดกฎหมายคือโดยไม่จำคุกตามเงื่อนไขที่กำหนดนายชาญชัยกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาติเพราะถ้าปล่อยให้ฝ่ายบริหารก้าวล่วงย่ำยีอำนาจตุลาการตามอำเภอใจต่อไปอำนาจตุลาการก็จะเสื่อมสิ้นสูญไปก็จะเหลือแต่ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งฝ่ายบริหารควบคุมอยู่แล้วซึ่งเป็นอันตรายต่อประเทศชาติและระบอบการปกครองซึ่งตนเห็นว่าเป็นหน้าที่ของตนในฐานะประชาชนที่มีหน้าที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญที่จะต้องขอให้ศาลฎีกาดำเนินการต่อไป
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ